สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานมีความซับซ้อน อาจจะต้องทำงานในสภาวะที่กดดัน หรืออาจจะต้องรับผิดชอบงานเยอะ จับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะต้องทำงานไหนก่อนหรือหลัง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ คุณต้องตั้งสติค่ะ เรียงลำดับความสำคัญ ความเร่งด่วน แล้วค่อยๆแก้ไขไปทีละอย่าง ในที่สุดคุณก็จะจัดการมันได้ทั้งหมดค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินก็คือ มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากภาระตรงจุดนี้ไปได้ การเงินที่เคยมีอุปสรรคติดขัดไม่ราบรื่น มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ส่วนใครที่ก่อนหน้านี้ สถานะทางการเงินค่อนข้างจะย่ำแย่ ก็ขอให้อดทนนะคะ ดวงชะตาเริ่มดีขึ้นแล้ว ช่วงนี้ก็ขอให้ประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะ เพราะในที่สุดแล้วคุณจะอยู่เหนือปัญหา สามารถจัดการเรื่องของการเงินได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น สร้างเนื้อสร้างตัวได้ ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินอีกต่อไปค่ะ ความรักของคนมีคู่ ถือว่าความสัมพันธ์ดีค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการงอนงอนกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังรักและก็ยังห่วงใยเราอยู่นะคะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าอายุจะค่อนข้างต่างกัน เขาจะเข้ามาช่วยเหลือดูแลทุกอย่าง ซึ่งตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่ใช่สเปค แนะนำให้คุยคุยกันไปก่อนค่ะ เรื่องของสุขภาพ โดยรวมไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง คนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ ข่าวดีก็คือ คุณมีโอกาสที่จะหายจากสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ ในเรื่องของโชคลาภ อาจจะมีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มากมายอะไรนัก เลขนำโชคของคุณคือเลข ห้า หรือเลขจำพวกที่เป็นเลขเบิ้ลทั้งหลาย หรือเลขตองทั้งหลายนะคะ